สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาดูนะคะว่าเกโอกินอะไรนะนั่งรอแล้วค่ะ นั่งรอละ เดี๋ยวจะหั่นเนื้อให้เขานะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก็ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเกโอเนี่ยกินหรือร็อตไวเลอร์เนี่ยรสที่นะคะ <laughs> กินเนื้อวัวนะคะ เนื้อหมูเนี่ยจะไม่ค่อยโอเคกับเขาเท่าไหร่นะคะ แต่เนื้อวัวเนี่ยกินได้ไม่ต้อง ทำกับ <laughs> ไม่ต้อง koch ก็ได้นะคะ koch ก็คือทำให้สุกนะคะ ก็คือกินแบบเนี้ย ชิ้นมันจะประมาณนี้นะคะ หรือว่าเราสามารถที่จะนะคะ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆได้เลย เสร็จแล้วค่ะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาผสมกับอาหารค่ะ <laughs> รอแล้วค่ะ น้องกิโอรอแล้วนะคะ ผสมกับอาหารของเขานะคะ อาหารเม็ดของเขานั่นเอง ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนมากเราจะพยายามนะคะ หรือว่าเวลาทำอาหารให้เขานะคะ ก็จะเอาเนื้อหรือว่าเอาตัวที่เป็นเนื้อนะคะ จะพยายามเอาไว้ข้างล่างนะคะ แต่ก็จะผสมให้กลิ่นมันติดนะคะกับอาหารเม็ดของเขาเนาะ เพราะว่า เกโออะชอบกินอาหารที่แบบแปลกๆนะคะก่อน แล้วก็จะเลือกกินด้วยนะคะ ก็จะพยายามที่จะผสมนะคะให้เขา เข้าแล้วก็กลิ่นเนี่ยติดไปอาหาร หัวอาหาร อาหารเม็ดของเขานั่นเองเนาะผสมกันต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็น่ากินเหมือนกันเนาะ รอแล้วจ้า เดี๋ยวจะบอกให้เขาหยุดนะคะ หรือนั่งก่อน
Und bleib, bleib und bleib.
แล้วก็จะเรียกให้เขามากินนะคะ โดยใช้สัญลักษณ์มือหรือว่าเสียงนะคะ
So, hier.
อร่อยอร่อยจ้า โอเคค่ะ ก็ปล่อยให้น้องเขากินไปแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss.